สวัสดีครับ พบกับเราช่องตะวันElephant ควานช้างติดเกาะครับผม ฝากกดติดตามและฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับก่อนอื่นต้อง สวัสดี FC ทุกท่านครับวันนี้พามา หาพลายแสงจันทร์นะครับกับพี่แสงราชสีห์ของเรา วันนี้พี่แสงราชสีห์ของเราว่าจะพาพลายแสงจันทร์ไป หาน้องไพฑูรย์ นะครับดูว่า น้องไพฑูรย์เจอกับ พลายแสงจันทร์แล้วจะ เป็นยังไงครับ
เอาโซ่ไปนำบ่ มา
พลายทองเงินครับผม บางปอนครับ ควาน
เอา
น้ำฝน
อย่าไปตำมันวี่ครับมันเสียมันกลัวไม่เป็นไรหรอก
มา ต้องเกาะมันแห้งเนาะไปเรื่อย
ธรรมชาติของ กูเนี่ยกูก็บักย้อนยังนี่แหละดึงเข้าไปอีก
ดึง
หลังเลยนี่
ดึงอีกนักวะกูบอกแล้วเอวลั่นปัดปัดนั่นว่าแต่กูมือย้อนยังนี่แหละ
วันนี้ลองให้ ควานบางปอนนะครับควานน้อง น้ำฝน ขี่ที่ แสงจันทร์นะครับ เราจะเดิน ไปหาน้องไพฑูรย์กันครับ แล้วพี่แสงเรานะครับ ขึ้นขี่ พลายทองเงินครับ ทองเงินนั้นจะมีชื่อสองชื่อนะครับแสงเงินกับทองเงินนะครับผม
เราจ้านแสงคือแสงมืด
<laughs> ชื่อเหมือนแสงราชสีห์หมดเลย แต่ทำไมทองเงินเราดูเหมือน ซึมๆไงไม่รู้ ดูหน้าตาเหมือนไม่ได้นอนเมื่อคืนพี่แสงไปทำอะไร
ได้ร้อนน้ำวะน่าได้ล้างน้ำก่อนน่ะ เตรียมกินตรงนี้แหละก่อนเดี๋ยวไปกินน้ำ
อาบน้ำก่อนครับ ก่อนที่เราจะ พาสองพระเอกนี้ไปหา น้องไพฑูรย์กันครับ
โอ้ โห
พาทองเงินเราห่วงกิน อาบทางควานเลยไหม
อาตลอด24 ชั่วโมง โควิดบ่ยานอายก็ยานบ่มีเงินใส่ โอ้
ช้างแต่ละตัวนั้นมาคนละที่กันนะครับ
อยู่ด้วยกันอยู่กับผมแล้วเข้ากันได้หมด
ครับแต่
เป็นพี่น้องกันหมด
ที่ควานเราก็ จะพยายามให้เขาได้ อยู่ด้วยกันนะครับ
อยู่แบบครอบครัวนะบ่มีปัญหาทุกตัวต้องเข้ากันได้
แบบครอบครัวใหญ่เลยครับ ครับ แต่ช้างบางตัวมาก็ไม่ถูกเพื่อนเนาะแสง
แต่ฝึกเอาเด้นี่คอยฝึกเอาหมดทุกตัว
แต่เดี๋ยวนี้ถือว่าเข้ากันได้หมดแล้ว
หมดทุกตัวแล้วไม่มี
ถือว่าเรามาอยู่ครอบครัวเดียวกันแล้วครับ เป็นชุมชนควานช้างติดเกาะ ตอนนี้เข้ากันได้หมดแล้วครับ ไม่ว่าช้างพังหรือช้างพลายนะครับ ตอนนี้สองพระเอกเรานะครับ กำลังมุ่งหน้าไปหาน้องไพฑูรย์กันครับผม มาเลยครับ เรามารอลุ้นกันครับสามพระเอกมาเจอกันแล้วอะไรจะเกิดขึ้นครับ พายแสงจันทร์เรานำหน้านะครับเป็นจ่าฝูงอยู่ที่นี่ครับ ตัดทางไหน เราไปดูน้องไพฑูรย์กันครับผม เราไปเยี่ยมนะครับ ไม่ได้เจอกัน เกือบเป็นเดือนแล้วครับ วันนี้พี่แสงบอกว่าพา พายแสงจันทร์กับพายทองเงินไป เยี่ยมน้องไพฑูรย์หน่อย ครับเราไปกันครับผม ลองเพลงให้ฟังแน่ควัน ทางนี้เราจำได้นะครับเคยมาหาน้องไพฑูรย์ตั้งแต่คลิปแรกๆนะครับ วันนี้พี่ใหญ่นะครับ พี่ใหญ่ทั้งสอง พาไปเยี่ยมน้องไพฑูรย์กันครับผม FC บอกว่าอยากฟังเพลง ที่แสงราชสีห์ร้องเพลงให้ฟังสักเพลง บรรยากาศกำลังฟินเลย
ครับลองพูด
ร้องเพลงให้ฟังเนี้ยมาตาม
เจ้าสิ
นกเจ้า
ฟังแต่เสียงหัวเราะก็ FC เขาก็ประทับใจแล้ว
มาครับ ดูพี่ๆมาเยี่ยมน้องไพฑูรย์กัน เห็นแต่รถของ ควานปีโป้ครับ แต่ไม่เห็นคนครับน่าจะลงไปเอาน้อง ไพฑูรย์อยู่ข้างล่าง ตอนนี้พี่ๆก็มารอ ดูน้องไพฑูรย์ไม่ได้เจอกัน เกือบเป็นเดือนแล้วครับ อยู่ด้วยกันก็จริงครับแต่ว่า ผูกกันคนละที่ ดูครับกินหญ้า ของไพฑูรย์น่าจะ อ๋ออยู่นู่นครับกำลัง อาบน้ำอยู่ครับผม กำลังกินน้ำอยู่ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ FC ทุกท่านนะครับที่ส่ง กำลังใจมาให้กับ ช้างทุกเชือกและก็ควานช้าง ของเรานะครับผม เราอยู่แบบพี่แบบน้องกันครับ อันนี้ก็ ควานบางปอนนะครับก็เป็นหลานของพี่แสงเรานะครับ วันนี้หนึ่งน้าสองหลานจะมาเจอกันใครจะรอกว่ากัน ควานปีโป้ก็เป็นหลานนะครับ เป็นหลานของพี่แสงเราครับ ซึ่ง ควานปีโป้นั้นเป็นพี่ของ ควานบางปอนครับ เราสามารถขี่ได้ทุกตัวครับช่วยเหลือกันครับผม เวลา พี่แสงลากลับบ้านนะครับ ควานบางปอนก็สามารถแทนตำแหน่งได้ เอาช้างกินหญ้ากันได้ ควานลากลับบ้านนะครับจะต้อง ขี่ได้ทุกตัวครับ แต่พี่แสงราชสีห์เรานั้น อยู่ในปางจับได้ทุกตัวครับ ประมาณ16เชือกครับ ตัวผู้3เนาะ ตัวผู้3ครับ3ตัวครับนอกนั้นก็เป็นช้างพัง พายแสงจันทร์ก็เป็นจ่าฝูงครับดูแลน้องๆที่นี่ครับ รองมาก็พายทองเงินครับ แล้วก็ น้องสุดหล่อคือไพฑูรย์นะครับผม กันนะครับต้องหาช้างมา
ใครเครียด
คลายเครียดกัน
ให้มา
มากินหญ้าธรรมชาติ
เป็นสนิทกันมากผู้สาวมาแล้ว
อันที่จริงหญ้าเราก็ตัดไว้แล้วครับ
นางเอกมาแล้วบัดนี้
เอ้านึกว่าไพฑูรย์
ปล่อย งานเลย
พังแม่แก้วครับ พังแม่แก้วมาแล้ว นอนเป็นเพื่อนน้องไพฑูรย์นะครับ
ปล่อยไว้นั่นเลยนี่มันติดตัวนี้
มาสามถงนมกันยังไง
<laughs>
เดี๋ยวจะ เพิ่มจัดมาตัวนี้
มันเฮ็ดบ่ พังแม่แก้วเฮ็ดบ่
มันเฮ็ดงูต่างน้อย
อ๋อ
มันก็เฮ็ดมาแล้วแหละนะมัน
มันต้องฝึกเรื่อยๆเนาะ มีพังแม่แก้วออกมาหาหนุ่มๆนะฮะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ก็เจอพระเอกไพฑูรย์ของเราครับผม พี่แสงมีอะไรจะฝาก FC ทุกท่าน
ผมฝากหรือว่าจะฝากอะไรครับ
จะฝากความคิดถึงหรือฝากอะไรบ้างครับ
ไม่มีอะไรจะฝากเลย
ก็ฝากกดติดตามก็ว่าไป
อ๋อฝากกดติดตามกดไลค์กด
น้องไพฑูรย์เรายังไม่มาครับ ดูครับการอุดมสมบูรณ์ครับมีเสียงนกธรรมชาติร้องนะครับ แต่บรรยากาศมากเลย พยายามทำให้พวกเขานั้น อยู่ด้วยกันได้อย่าง มีความสุข อันนี้ก็พังแม่แก้วครับเป็นแม่ของน้องฟ้านะครับผม
เป็นแม่ลูกหนึ่ง
วันนี้นะครับพี่ใหญ่ ของเราพลายแสงจันทร์นะครับ และก็น้องรอง พลายทองเงินนะครับ มาเยี่ยมน้องไพฑูรย์เราครับผม ดูครับ เราเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับผม
มากันเลยใช่ไหมสุดยอด
ดูครับ ดูครับความคมเข้มแต่ละ ตัวนะครับไม่แพ้กันเลย น้องไพฑูรย์น้องเล็กเรา action แล้ว
เอาคิดถอด
อันนี้ก็
ยกเขาอย่างเดียว
ช้างก็รักกันนะครับ
อยู่แบบพี่น้องเลย
แล้วสาม ควานสามคนนี้ก็ น้ากับหลานนะครับ
<laughs>
พี่แสงเป็นพี่ใหญ่ครับน้าหลัก
พันดาวพันดาว
แล้วก็ ควานปีโป้ก็เป็นพี่ของ ควานบางปอนนะครับผม ก็คือ ทั้งช้างทั้งคนนะครับเราอยู่ครอบครัวเดียวกันครับ อันนี้ก็ได้บรรยากาศนะครับ มาเยี่ยมน้องไพฑูรย์ ไม่ได้เจอกันนานแล้วครับ
ลงเลยไปใส่มันกูของกูลงมาได้กูที่ข้างอะไรมันจะให้กิน เก็บตูดตายแล้ว ปล่อยมันกินจะข้าวแล้วก็กลับยางไปเป็นแถวเลย
ดีครับน้องไพฑูรย์ พี่มาเยี่ยมถึงที่เลย น้องไพฑูรย์นอน ที่เดิมป่ะ ทูลมา โอ้วันนี้ดีใจครับย่าไม่กิน พี่ใหญ่ทั้งสอง มาเยี่ยมครับ ดูครับ ทูลมา ดูครับพี่ใหญ่มาเยี่ยมเลย ไม่ค่อยกินหญ้าเลยดีใจครับ มานี่ไงไพฑูรย์หนูพี่สาวมาเยี่ยมอ่ะ จะไปหาพังเมแก้วอย่างเดียวเลยครับ
มันอยู่นำกันตลอดเด้ให้บอยตัวนั้นบ่อยู่
กินด้วยกันหน่อยลูกกินด้วยกันหน่อยพี่อุตส่าห์มาเยี่ยม นะครับ เขาจะจุบกันนะครับด้วยความเป็นห่วงเป็นใยกันนะครับ ไม่ได้เจอกันนาน
มันไม่อยากกิน ตูนมาพี่ตูน ครับลูก ตูนเอ้ย
ดูครับ น้องไพฑูรย์เรา
ตูน
กับพี่แสงจันทร์ กำลังทักทายกันอยู่ครับ เป็นยังไงบ้างครับดูครับ การทักทายของพวกเขาครับ เขาจะมีภาษาของพวกเขานะครับ ทักทาย ทุกสุขดิบกันนะครับ น้องไพฑูรย์ก็ ถ้าโตไปกว่านี้ก็ จะรอ มาดเข้มนะครับ
ตีลังกา
โอ้ยดูน้องไพฑูรย์แล้วครับ กินแข่งกับพี่ใหญ่เลย น้องไพฑูรย์บอกว่าอ้าวใครจะกินได้เยอะกว่ากันนะครับ ดูครับโอ้โห
เอาตัวได้โลกว่ากันเนาะมันเป็นจะได้หน้าตามันอันนี้ก็โลแบบคนละอย่างเลย
รอเข้ม เข้ม ทุกตัวเลยครับ รอคนละแบบครับ ดูน้องเล็กเรา
นี่
ดูงานะครับน้องไพฑูรย์เราไม่แพ้เขาเลยนะเนี่ย ตัวเล็กแต่งายาวนะครับ
ง่ายได้ง่ายซ้ำเสียงกัน
ซ้ำกัน โอนเท่ากัน
ตัวเล็กครับแต่งาเท่าพี่ใหญ่เราแล้ว โอ้ย
ไปซ้ำอยู่ซ้ำขางนี่
พายเท่าเงินอายเลยครับเรื่องงานี่ครับ
อันนั้นมันมีใหญ่อยู่ข้างหนึ่งดิ
นี่ขางใส่ เดี๋ยวชวนแล้ว
เอาแย่งกันแล้วอ่ะ น้องไพฑูรย์ไม่ยอมนะครับ <laughs> มีการแย่ง
ถอยดากมาก อันนี้ตั้มเอาอีหลีเนาะท้องโอ้
รังแกกัน
มีการแย่งหญ้ากันเกิดขึ้นแล้วครับเรื่องกินเรื่องใหญ่ น้องไพฑูรย์ไม่ยอมครับเรื่องหญ้าเนี่ยใครจะแย่งไม่ได้ ดูการกินหญ้าของเขา
วิ่งไปพอ
งาเท่าพี่แสงจันทร์แล้วครับ
ต้อง
ดูมุมข้างครับ โอ้ยพุงใหญ่ปานนั้นยังหยาดหยาเขาอีกเนาะไพฑูรย์เลย น้องไพฑูรย์เรา FC บอกว่าคิดถึงมากๆเลยวันนี้ก็เลยจัด ให้นะครับ ให้น้องเล็กเราน้องไพฑูรย์น้องเล็กนะครับ วันนี้มีความสุขมากที่พี่ๆมาเยี่ยมเยียนถึงที่เลย นะครับ มาดูว่าน้องไพฑูรย์เรานอนยังไงครับ
นี่สูงกว่านั่นหนึ่งคน
เงินมัน ไม่แม่นทออ่านแสงจันทร์แล้วบ่
สูงกว่า
แม่นบ่มันโยงเนาะ
เล็กกว่า
โยงอีหลี
อันนั้นมันโยงเสีย
อันนี้มันตอนเดียวเนาะคือ
บางหัวแต่แนมบึงมัน
สูงกว่าอยู่ต่อ
สูงกว่าหน่อยนึง
หลังมันสูงมันต้องสูงเท่าไหร่
หลอดทองเกือบแทบบ่ได้กลมแล้วนี่กลมหน่อยเดียว
ท่อมันสูง
ตัวนี้แขนขาใหญ่ บนสูงจ้ะบนสูงบน action ถ่ายวิดีโอป่ะ สวัสดีครับ FC ครับ
นี่
วันนี้ครอบครัวเรามาเจอกันครับวันนี้ รู้สึกมีความสุขทั้งควานทั้งช้างครับผม นี่น้องเล็กเราครับวันนี้
ได้
ป่องหลัง
โอ้คืออึ่ง นั่นก็นอนน้ำน้ำคืออึ่งเลย
ผิวมันสวยเลยแหละผิวถ้ามันโตมัน
โอ้ยขนหัวนี่ เกือบพักแหวนอะไรเลย
เหงานี่อันนี้เบิ้งของผมก่อน เรียบ
ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับควานช้างติดเกาะครับผม ตอนนี้ไปไหนไม่ได้เลยครับติดเกาะกัน
ไม่มีค่ารถ
วันนี้ขี่ไม่มีตะขอครับดูน้องไพฑูรย์เราครับผม ตอนนี้ให้ควันปีโป้ถ่ายบ้างครับ ควันปีโป้ภาคหน่อยวะ ภาคให้ FC ฟังหน่อย สวัสดีครับตอนนี้เราก็ ขี่น้องไพฑูรย์กลับบ้านกันครับผม พายแสงจันทร์นะครับแล้วก็ พายทองเงิน
พอเวลาลงเด้อสีตลกนะ
น้อง
ขี่ได้ลงมาได้
ไพฑูรย์ สวัสดีครับผม ตอนนี้ขี่น้องไพฑูรย์กลับบ้านแล้วครับ บรรยากาศยามเย็นครับ ได้มาถ่ายให้ FC นะครับให้หายคิดถึงน้องไพฑูรย์เรานะครับแล้วก็ช้างทุกเชือกนะครับผม ตอนนี้เราเดินเข้าบ้านกันครับ